ค้างคาวนะเนี่ยวิออกมาจากฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นถ้ำตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเยอะมาก โอ้โหนี่เรานั่งดูมาห้านาทีแล้วยังออกมากันอยู่เนี่ย ออกมาจากตรงนั้นนะคะ นะคะ ถ่ายอยู่ตรงนี้จะเห็นไม่ชัดเนาะต้องมาฝั่งนี้ค่ะ เนี่ยถ่ายไปสองนาทีแล้วนะคะ โอ้ย อืม บางฝูงก็บินต่ำนะคะ บางฝูงก็จะบินสูงหน่อยนะ นี่เราอยู่ในสนามกอล์ฟอะค่ะ น่าจะตามไปดูเนาะยังไม่หมดยังไม่หมดโอเค แค่นี้ค่ะ เนาะก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะแต่ไม่เยอะแล้วล่ะค่ะ โอเคจ้าแบบนี้จ้า 又还有点视频一个。เจอกันที่หลุมเก้าค่ะ ลงไหมเนี่ย นี่ก็จะเป็น อุทยานสวนเขางูนะคะ ถ้ามาในช่วงประมาณสี่โมงเย็นเนี่ย อากาศดีมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยร้อนด้วยนะคะ บรรยากาศก็ น่ามาถ่ายรูปนะคะ อากาศสุดหล่อของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ อือหือ มามาชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะคะ นี่ก็จะเป็นสะพานจ้ะ เป็น สวนเขางูค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม เป็นกำลังใจให้กันครับ ครับผมครับ
สนุกค่ะ